ความเดิมในตอนที่แล้ว
เอามา
อ๋อ นั่นไงไปเลยบอลเอาเลย
ขอร้องขอร้องขอร้อง
เอาเลย
ขอร้อง
เอาเลย
ขอร้องขอร้อง
เอาเลยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 กว่านี้เฮ้ยเอ๊ะ
ไปไปไป
โอ้ย
ไม่มีใครลงรถสักคนเลยกูจะตายห่าเลย โอ้ย
โคตรตักดีอะ
ไอคนพิมพ์เมื่อกี้ไม่เยี่ยวใส่กางเกงอะไร เอ
เฮ้เฮ้เฮ้
ทำไมกูไม่สามารถเอา sticky bomb แปะเพื่อนไว้ได้วะแปะเพื่อนแล้วเพื่อนวิ่งเข้าไป
ไอ้ยี่ถ้าแปะเพื่อนได้ไม่แปะตัวเองไปเลยอ่ะวิ่งไปบอมใส่แม่ง <laughs> วิ่งไปบอมใส่แม่งเลยเหี้ย นี่ไงนี่ไงไอ้ศาสนาอะไรวะที่มันแบบอัลลอฮ์ฮาแล้วก็ปุ่ม
มุสลิมอิสลามิ
ทำไมจะเกิดอะไรต้องเป็นผู้มุสลิมวะเหี้ย
อิสลามนี่ <laughs> เออจะเป็นพวกมึงอีกแล้ววะ
เนี่ย
อิสลาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่งแทง
หน้าต่างบ้านเนี้ย
แทง
เออ
ไม่เป็นควยเลยตาย
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ไประวัง ไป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 ออกไปตีเลย
เอ้ยเอ้ยแทงแม่งไอ้สัตว์ แต่ยังจะเพิ่งตายยังตายยังตาย
มึงเป็นหมอด่านนี้มันปั๊มแต้มนี่หว่าไอ้เหี้ย
ใช่ใช่เป็นหมอด่านนี้แม่งจะปั๊มแต้ม แม่งแบบแม่งชุบได้รัวๆฝั่งตรงข้ามมันก็ปืนยิงไก่ไปยิงฝั่งเรามันก็ปั๊มหมอ
อืม อุ้ย
อย่างเงี้ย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 
กูปั๊มหมอเลย
สบายสบาย ถูกใจก็คง
ตายนะ
กูรออยู่กูรออยู่ ไปวะต่อต่อต่อ
ทำแบบ
ไอ้มันนิ่งๆไอ้มันนิ่ง
เฮ้ยกูทำไงดี
เฮ้ยใครเอาปืนใครมีปืนไฟวะ
ๆไอ้มันนิ่งๆไอ้มันนิ่งๆไอ้มันนิ่งๆนะ
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าไปจ้ะ
ไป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  ไปไปไปค่อยค่อยค่อยๆไหลค่อยๆไหล เออเออ
โอ้กูโดนตุยหลัง
ค่อยๆไหล เฮ้ยมันหลังบ้านมีหลังบ้านมีอย่าพึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง
ใครวะใครวะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ใครมันวิ่งไปชุบแบบอย่างนั้นเลยวะ
เออมันไม่กลัวความตายเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยหมอ หมอไอ้ชุบหน่อยชุบหน่อยเฮ้ยฝั่งขวามีเฮ้ยเออ เฮ้ยอย่ายิงกูอย่ายิงกูกูเป็นหมอ
แม่งเป็นหมอครึ่งแบบเลย ทำลาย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 
แตกแล้วแตกแล้ว
เลย
เวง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  ไหนวะ
มอนมอนไม่ไม่ไม่มอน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 
ไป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 
เกือบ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  ไอ้มอนกูวิ่งนำเองกูวิ่งนำเอง วิ่ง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 
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
มา ไม่มีไม่มีคนไม่มีคน
ดูดูดูเด็กข้างหลังไม่โคตรปัญญาอ่อนเลยเหี้ย ไปแล้วไปแล้วไปแนวหน้าให้แล้ว
ไม่ใช่ไปแนวหน้าไปแนวหน้ายังไม่ได้กินภาษีเว้ย medic medic เออ medic
ที่มัน
โอ้
ไอ้ด่านนี้เราดันไม่ขึ้นแบบของจริงเลยอ่ะ
ไอ้บอลไอ้บอลกูมาแล้วกูมาแล้ว
ไปไป
Maybe dance next time เรากำลังจะแพ้แล้ว
กูหนาวกูหนาว อะไร
เฮ้ยกูร้อนกูร้อนอ๋อ
โอ้โห
ระเบิดคุยนะเออ
อืมปังโอ้ตอน109
GG well played GG เฮ้ยฝั่งมันดูไม่คน
ชีเตอร์ทำไมฝั่งเรามันปากแซบจังวะ
เออฝั่งเราไม่คนปักแบบฝั่งนู้นนี่แบบ
เฮ้ยเฮ้ยตีเราเหรอ
ได้ไง
แล้ว ที่เรา
ได้ไง โอ้แม่งแบนลูกซองด้วยไอ้เฮีย แต่สมัยสงครามโลกเขาแบนปืนลูกซองนี่ใช่ไหม
ใช่มันจะไม่แบนแก๊สพิษไอ้เหี้ยคนงง ฮิตเลอร์ยิ้มเลยไอ้เหี้ย
ลมมา ลมลมควัน
หา map อื่นดีกว่าที่อันนี้เป็น Conquest อะอยากเล่น Breakthrough บ้างอะ
เบรกทูนี่แม่งแบบ สกอร์เดทนี่คือเฮี้ยมากอะ
เออ
มันจะมีฝั่งหนึ่งที่สามารถตายได้เรื่อยๆ กับ
<laughs>
อีกฝั่งหนึ่งที่มีชีวิตจำกัด
แบบ
ก็ตามนั้น
ไอพวกที่แบบแม่งมีไอชีวิต infinity มันก็จะแบบวิ่งไปตายเรื่อย
วิ่งจนหลอนนะกูบอกเลย
ๆกูเคยตายมากสุด50ตัวกูย้อนกลับไป50รอบอะ
พ่อมึงเลย
<laughs> ยิง smoke นำหน้าไปเลยอะ สวย เฮ้ยฝั่งขวา มันนอนอยู่มันนอนอยู่
ไม่สน
<laughs> ว้าว
โอ้ย ว้าว
ดู
ว้าว
เนี่ย
รถถังชื่อฮาชิไอ้เหี้ย
อาชีอาชี
ฮาชิมิ
ฮาจิมิฮาจิมิ
เออฮาชิมิมึง
ดูดมาไอ้เหี้ยดูดมาไอ้สัส
ฮาจิมิ
หยุด ไม่ยอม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 แพ้
ใช้ชีวิตก่อนใช้ชีวิตกันก่อนโอ้ยเฮ้ยเอ้ย ต่อหน้าต่อตาเลย
อย่าฆ่าตัวตายต่อหน้าครู
หยุดกดคลิกขวาได้แล้ว
ไอ้มันดันมาแล้วมันดันมาแล้ว
เอา
ทีมเราอะหยุด ยากยากยาก กลัวแล้วกลัวแล้วเลย เร็วมาก
ฆ่าตัวตายต่อหน้า
เคลียร์กูเคลียร์กูเคลียร์กู
ไม่มีคนกำลังจะตาย บรูบรูบรู
เฮ้ย ทันอยู่ทันอยู่ชี้เกือบไปเกือบไป
สวยสวยสวย
ไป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 
ไม่สวรรค์รออยู่ข้างหน้าแล้วเมื่อกี้บรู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 ว้า
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 ไม่ยอมโอ้โหยอมแพ้ไปแล้วเฮีย
กูยังไม่ยอมกูยังไม่ยอมกูยังไม่ยอม
เอา smoke grenade กูหายไปไหนวะ
เฮียกองพันอวกาศจัดกูจบสงครามรูเข็มเต็มตัวไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปไปดูไปดูไปดู Here's some for you
ช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้ยี่นี่ยิงไม่หยุดเลยไอ้ยี่นี่ยิงไม่หยุดเลย
ตาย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 ช่วยหน่อย
เฮ้ย
ยิงมันก่อน
ช่วยหน่อย
หยุดตาย
ยิงมัน
ช่วยหน่อย
แล้วอ่ะ
เฮ้ยมาอยู่หลังหินมาอยู่หลังหินมาอยู่หลังหินตายกูด้วย
ไม่มีคนยิงเลยตอนนี้ไม่มีแต่คนปากไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเราโดนแต่ยิงอ่ะไม่มีใครยิงเลย
เฮ้ยใครนอนอยู่หลังกู โกฮันอมตะโกฮันอมตะจะไม่มาตาย
เฮ้ย
เออ
มันไม่ตายได้ไงว่าเป็นรถถังนี่หว่าไอ้เชี่ยก็
ไม่สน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 น้องแคร์น้องแคร์
ทำลายรถถังได้ไหมอ่ะเอาไงดีวะทำลายไงอ่ะ
เราไม่ได้โอ้โห
ไอ้มอดไอ้มอดไอ้มอดโกฮันอมตะจะไม่มาตายเว้ย ลุกขึ้น
พอแล้วพอแล้วให้กูได้เกิดให้กูได้เกิดใหม่
ไป
กูอยากเกิดเป็นแอสเซลเหลือเกินเนี่ย
เออ
เกิดใหม่เกิดใหม่ก็เป็นแอสเซลไปซะแล้วอะ
ซ้าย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 
ไม่ตายอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
ใครเป็น support วะเหี้ยมึงวาง สักอย่างวางกล่องนี่หน่อย
วางสักอย่าง โอ้กูตายข้างบนด้วย
ทำไมมันดันไม่ขึ้นเลยวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยว โอ้ กูจะเบื่อหน้าคนชุบเลยเนี่ย ไม่คนเดิมเลย
กูหา ยิงกูก็ต้องยิงชุบกูก็ต้องชุบไอ้เหี้ยตัวเนี้ย
ไอ้เหี้ยหน้าคนชุบคนเดิมเลยไอ้เหี้ย
ซ้ายไหมออกซ้ายไหมออกซ้ายไหม
เฮ้ยอย่า
อย่า
ออกซ้ายไหมไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปวาง beacon ไป
ไม่สนใจ
อักระวังอักระวัง เหี้ยตะกูเพียบเลยอ่ะ
ไป ไป เฮ้ยชุบได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยรอดด้วยเหี้ยเฮ้ยโอ้
แตก
โห
บ้าบ้าบ้ากันไปใหญ่แล้วเรื่อง
นายยังไม่ทันจูบพื้นเลยเหี้ยกูชุบละ
อืม อืม
กูไม่กล้าชุบเลยว่ะ
ไอ้ญี่ปุ่นนะผีดิบผีดิบกว่าเราเยอะไอ้สัตว์มันไม่รู้จักตายเหี้ย
เออใช่มัน infinity เหี้ย
เออ
เราจะมีจำนวนการแบบการเกิดนะเว้ยเหี้ยพวกเหี้ยนี่ไม่มี
เออ
พีดิบ
กูชุบที่ไรกูเห็นหน้าไอ้มือนี่ตลอดเลยว่ะ
เลสเซ็ต
เฮ้ย
เฮ้ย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 ระวัง ฮัลโหลไอเด็กไอ้ขาว
ไอ้เหี้ยไอ้เหยิน
เฮ้ยเฮ้ยชุบกูหน่อยชุบกูหน่อย
ไอ้ยาก
ลุกขึ้นมา
ถึงกูไม่ใช่หมอแต่กูมีจิตใจที่
เอ้ย
งดงาม
เฮ้ยอาอย่าเพิ่ง
ไอ้
ไม่เปลี่ยนคนชุบด้วยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกู
รถถังรถถังรถถัง รถถังไอ้เหี้ยถอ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 ย
เดี๋ยวกดชู ไอ้เหี้ยตอนแรกหน้าขาวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วก็ไอ้เหี้ยเลยไอ้ว่าชุบกูไอ้ว่าตัวบิวไปวิ่งมาต่อไอ้เหี้ย
ผมไปที่หน้าดำ เฮ้ยใครวะไอ้เหี้ย
เหี้ยก็เหี้ยเลย
ขามันโอ้ย
ยี่บุกไม่ขึ้นจริง
กูเริ่มเชื่อแล้วฝั่งน้ำแม่งโปรยเยอะ <laughs> แม่งแบบแม่งโคตรไกลด้วยจริงๆอ่ะกูอยู่อ่ะ
ไม่จริงโหดไม่จริงโหดมากฝั่งนู้นอ่ะ
อืม
มันเก่งไปอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ
เฮ้ย
ไม่อยากเล่นแบบนี้แล้ว
จริง
หนีไหมหนีไหมหนีไหม
คนเจ็ดเยอะแล้วอ่ะไม่หวังแล้วอ่ะ
มีไหม
หนีไหมหนีไหม หนีหนีไหมหนี
อืม <laughs> ว้าพี่ว่าไงผมว่างั้นอ่ะบายเลย
หนี หนีไหม
เออ หมดทุกข์สักทีแม่ง